กรรมผ้าเบรกคุณภาพจากประเทศญี่ปุ่นที่คุณสัมผัสได้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะโหดียาวมากยังไม่จบ
ยังไม่จบค่ะเรื่องเบรก
เรื่องเบรกยังไม่จบค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงของเรียนรู้การหยุดอย่างปลอดภัยกับ N Sport Brake ค่ะ เป็นคำถามของทุกคนแน่ ๆ เลยว่าเราจะเปลี่ยนเบรกเมื่อไหร่ มันมีอายุการใช้งานของมันหรือเปล่า เทวดาใจดีของเราค่ะ พี่ปายเดี๋ยวไปหาเขาดีกว่า
สวัสดีครับ ชื่อปลายครับ
ค่ะ อย่าบอกเลยว่าเขามีตำแหน่งเป็นอะไร เพราะจะเสียเมื่ออยู่กับเรา <laughs> เราสามารถทำร้ายทุกผู้บริหารให้เขาเผยตัวตนที่แท้จริงออกมา
รู้จักผ้าเบรกหรือเปล่า รู้ค่ะ เคยค่ะ เคยเปลี่ยนค่ะ ระยะเวลาการเปลี่ยนผ้าเบรก ที่พี่ใช้อยู่ประมาณครึ่งปี
สงสัยค่ะ สงสัยอีกแล้วเป็นหนูน้อยจำไหม ว่าเราจะมีระยะเวลาของการเปลี่ยนเบรกมีระยะเวลาแค่ไหน
จริงๆ คือประมาณสักปีหนึ่งอะครับ อย่างน้อยคือมีโอกาสตรวจเช็คดีกว่า ว่าผ้าเบรกสภาพเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
แล้วมันมีไหมอะสมมติว่าน้องแบงค์เพิ่งซื้อรถออกมา ซื้อออกมาแล้วก็มันผ้าเบรกเนี่ยจะหมดอายุการใช้งานประมาณ 6 เดือนก็หมดแล้วยังไม่ถึงปีเลยหนูยังไม่ได้ไปตรวจเลยอะแต่ปรากฏว่าจริง ๆ แล้วผ้าเบรกหนูหมดอายุแล้วเงี้ยมีปะ
ส่วนใหญ่เรื่องหมดอายุมันจะไม่มีเรื่องหมดอายุมันจะเป็นเหมือนว่าผ้าเบรกมันสึกหรอจนบางกว่าสเปคที่ควรนะครับผิดปกติเกิดขึ้นเนี่ยสำหรับถ้ารถใหม่เนี่ยก็คือเข้าศูนย์บริการเลยครับ
รถเบรกเวลาเบรกมันจะมีเสียงมันจะสะดุดอะเบรกแล้วมันหายไปแล้วก็จะมีฝุ่น
แล้วอย่างนี้มันหมายถึงว่ามันหมดอายุไหมอะคะ
หมดอายุไหมมันสุดท้ายช่างเขาต้องไปตรวจความบางของผ้าเบรกยังอยู่ในสเปคที่กำหนดไหมครับก็จะเป็นจากนิสัยการขับรถของเราว่าเราใช้เบรกยังไงอะไรเงี้ยครับ
เบรกบ่อยเบรกนานเบรกแช่ไว้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะคือมีผลหมด
ครับ ใช่ครับขับรถเร็วแล้วเบรกบ่อยๆหรือเปล่าแม้กระทั่งว่าขับช้าก็เบรกอะไรเงี้ยครับ
อืม
บางคนขับรถก็เลียผ้าเบรกแทบตลอดเพราะว่าเกียร์ออโต้มันทำได้ไงครับ
เหมือนโดนด่า
ไปซ่อมเบรกเนี่ยครับเวลาเสียเบรกเสียเนี่ยทำยังไงครับ
เข้าอู่อย่างเดียวเลยค่ะทำไม่เป็นค่ะแล้วแต่อู่เขาจะใส่ให้
แล้วการเลียผ้าเบรกเนี่ยมันทำให้กินจานเบรกจริงปะ
ไม่โดยตรงอะครับเพียงแต่ว่าโอกาสที่ผ้าเบรกสึกเนี่ยจะมากกว่าปกติแล้วคือเราใช้งานจริงๆคือเท้าเราควรจะอยู่ที่คันเร่งเป็นหลักเท้าขวาอยู่ที่คันเร่งถ้าจะเบรกค่อยมาแตะเบรกเพราะบางคนเนี่ยผู้หญิงบางคนใช้เท้าซ้ายขับรถก็มีเอาเท้าซ้ายเนี่ยมาเหยียบเบรกเท้าขวาเหยียบคันเร่ง
อายุการใช้งานของเบรกเนี่ยขึ้นอยู่กับนิสัยของการเบรกของแต่ละคน
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะหมดก่อนได้
ใช่ครับ
สังเกตดีที่สุดคือที่ความผิดปกติของเบรก
คุณสมบัติเบรกที่อยากได้เวลาเปลี่ยนมาใหม่ใช้แล้วไม่มีปัญหาเรื่องเบรกหลายๆครั้งราคาพอโอเคอย่าสูงมากเบรกแล้วไม่มีฝุ่นกระจายเวลาเบรกแล้วไม่มีเสียงอะให้มันนิ่มหน่อยไม่มีเสียงดัง
ในส่วนของ N Sport Brake ให้ความสนใจแค่ไหนคะ
คือส่วนผสมของผ้าเบรกของ N Sport Brake นะครับก็คือจะไม่มีเขาเรียกแร่ใยหินหรือที่เขาจะเรียกใน ในศัพท์ทางการของเบรกเนี่ยว่า asbestos นะครับตัวนี้คือมันจะเริ่มในยุคแรกของผ้าเบรกที่จะมีตัวนี้อยู่เพราะการใช้งานมันเกิดการฟุ้งกระจายในบรรยากาศนะครับแต่ว่าเวลาเราหายใจเข้าไปมันก็จะไปฝังอยู่ที่เยื่อหุ้มปอดทำให้เป็นมะเร็งแต่ของ Sport Brake คือสเปคพวกนี้คือปัจจุบันนี้จะไม่มีแล้วนะครับคือเราไม่ได้ใช้ ในส่วนผสมของผ้าเบรกเรานะครับ
ค่ะและนี่ก็คือช่วงเรียนรู้การหยุดอย่างปลอดภัยกับ N Sport Brake นะคะ แล้วก็ขอบคุณสถานที่สวยๆ เก๋ๆแบบนี้ด้วยกับ Autobacs ค่ะ โลกในฝันของคนรักรถที่เดียวจบครบทุกความต้องการ
สกู๊ป N Sport Brake จบแล้วค่ะ
กรรมผ้าเบรกคุณภาพจากประเทศญี่ปุ่นที่คุณสัมผัสได้
วันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็โคมไฟนี่หามา แต่ว่าด้วยความที่วัดใหญ่คนเยอะมาก ตอนนี้เราก็เลยมาอยู่ที่วัดจันทร์ตะวันตก ซึ่งเป็นบ้านน้องแม่งเอง
เล่นง่าย
อันนี้สร้างใหม่ง่ายไหม
เล่นง่าย
แล้วก็จะพาจอยมาทำภารกิจที่จอยอยากทำนั่นคือจุดโคมไฟ
ใช่คือที่โคราชอะ
ไม่มีใช่ไหม
คือด้วยความที่เราต้องขอบคุณรายการนี้นะคะเพราะว่ามีหลากหลายชนชาติ เอ้ย <laughs> เขาเรียกหลากหลายภาค ไม่ว่าอย่างแป้งเป็นสาวเหนือใช่ป่ะ
เหนือกระเจ้าเหนือผิวดำมาเจ้า
จอยเนี่ยเป็นคน
เหนือตากแดดขนาดเจ้าเลยดำปี
ส่วนจอยก็โคราชนะ แต่ก็ไม่ถึงกับแบบอีสานจ๋าเลยขนาดนี้ แต่มันจะ
เพราะว่าดังไม่หัก
ก็
กำไม่ใหญ่ด้วย
แน่นอนมีดัง แต่ว่ามันก็มีประเพณีที่หลาย ๆ อย่างต่างกันอีสานจะเป็นอารมณ์บั้งไฟพญานาคหรืออะไรเงี้ย
ใช่ใช่
อะไรประมาณเนี้ยแต่
ถ้าบั้งไฟนี่เขาเอาไว้แบบขอฝนหรือเอาไว้แบบว่า สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างนี้
แล้วก็
อันนี้ก็เหมือนกันแต่เป็นของคนเหนือใช้ไฟในการสักการะเหมือนกันลอยอันนี้นอกจากหนึ่งเป็นการเฉลิมฉลองแล้วแล้วก็ยังเป็นการบูชาพระพุทธเจ้า หรือแม้กระทั่งลอยทุกข์ลอยโศกอะไรก็ได้ให้ออกไปแล้วแต่ความเชื่อแต่ที่แน่ๆสำหรับป้าแป้งมันสวยมาก แต่ถ้าเราไม่รีบทำตอนนี้จอยจะทำมันขาด
มันมีรู
จอยถืออย่างนี้ มันเป็นโดนัทหรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นชนวน ต้องถืออย่างนี้จอย
ทำไมอ่ะ
จอยต้องถืออย่างนี้แป้งจะได้จุดข้างล่างอย่างนี้ไง
แล้วก็จุดนี้ก่อนไม่ได้หรอ
แล้วพลิกเงี้ยเหรอ
โอเคอย่างนี้ก็ได้
<laughs>
หยุด
สงสารทีมงานมากทีมงานกลัวมากอะตอนเนี้ย
มันจะลามไปเองเหรอ ไม่ เราต้องค่อยๆใส่มันแต่ไม่รู้ว่าวิธีเนี้ยจุดถูกหรือเปล่านะ เพราะฉะนั้นใครที่ทำเป็นอ่ะ บอกแป้งใน Facebook หน่อยนะจะโดนกระดาษไหมอ่ะก็จับกระดาษสิ ใช่ฉลาด ใช่ แล้วฉันก็จะทำอย่างนี้ แล้วแกก็ไปพร้อมมาเลย แล้วมันก็หยอดใส่หน้าฉันฉันก็ไปทำหน้าใหม่
วิธีจุดนะ ระหว่างที่แป้งจุดไปอ่ะจอยก็ต้องดึงไว้ด้วยเพราะไม่งั้นอ่ะมันจะไหม้กระดาษแล้วก็แขนสั้นอ่ะตอนเนี้ย
มันลำบากมากเลยแล้วตอนนี้ความร้อนมันยังไม่ได้ที่คุณผู้ชมเลยยังไม่ลอย
แล้วต้องทำยังไงอ่ะ
ก็ถือไว้เดี๋ยวมันลอยเอง
มาเขาต้องเอาลงวางก่อนดีกว่านะจริงๆเอาลงมาก่อน
ไม่วางไม่ได้เดี๋ยวมันดับไง
ค่อยๆค่อยๆเอาลงพี่แฮกบอกแล้วว่าให้เอาลงเราเอาลงก่อนเพราะเราเชื่อพี่แฮกค่ะ
หรอ เงี้ยหรอ ไม่กระเบื้องกันความร้อน
แล้วสักพักมันจะลอยขึ้นเองใช่ปะ
สังเกตว่ามันป่องคุณผู้ชมมันป่อง
มันจะระเบิด
แล้ว
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวทีมงานทุกคนตีตัวออกห่างกันหมดเลยทุกคนแบบว่าพังงะออกไปคือ
ก็ใจมันบอกว่ามันจะระเบิดอ่ะ
เราก็มาเชื่อจอยเนี่ยนะ
เอายกขึ้น
สาธุขอให้มีความสุขมีความสุขตื่นมาให้จอยเอ้ยไม่ใช่ชาติหน้าให้จอยสูงกว่านี้เพียง
แต่จะไม่เป็นจริง
จะอธิษฐานแล้วอธิษฐานกันสองคน
มันต้องรอให้นี้ใช่ปะ
ใช่ให้มันร้อนๆก่อน
ให้มันไหม้ให้หมดก่อนใช่ปะ
จอยลองเอาวางอย่างนี้สิแล้วเดี๋ยวมันปลิวเอง
เขาบอกให้ต่ำๆลงก่อน
เอาเหรอ
โอเคเพราะว่าอากาศมันเข้าไปเยอะโอ้ยต้องใช้หลักวิทยาศาสตร์เยอะมากเลยนะใครได้เกรด4นะกรุณาพาเพื่อนไปทำด้วยพาเพื่อนที่ได้เกรด4 ไปทำนะ
เฮ้ยตอนนี้มันเริ่มร้อนแล้วอ่ะ
จริงเหรอ
เออข้าง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มันก็ลอยยากเหมือน อะยัง
บังบังบังต้องดันไปดันไป
ไปแล้วไปแล้วอ้าว
ขอบคุณ จอยแกอธิษฐานอะไรไว้อะ
จะลืมแค่ขอให้มันลอยขึ้นไปแค่นั้นเอง
Yes yes yes
สำเร็จวิทยาศาสตร์เราได้เกรด1
สำเร็จ เอาเป็นว่าไม่ว่าอะไรจะทำเพื่ออะไรเชื่อเถอะว่าคนโบราณหรือคนสมัยก่อนอ่ะเขาภูมิปัญญาเขาคิดมาแล้วเพื่อให้เหมาะกับคนในท้องถิ่นนั้นหรือแม้กระทั่งให้เหมาะกับคนในวัฒนธรรมนั้นร่วมกันรักษาวัฒนธรรมไทยเชื่อเถอะค่ะว่าไม่มีวัฒนธรรมไหนเหมาะกับคนไทยเท่ากับวัฒนธรรมไทยค่ะ
เขาบอกว่าความร้อนเนี่ย มันสามารถลอยขึ้นสูงได้ นั่นหมายความว่าเวลาความร้อนเนี่ยครับมันลอยอยู่มันมีมวลความร้อนนะครับนะ
อืม
มันก็จะจับขึ้นมาอย่างนี้
อืม
นะครับความร้อนมันจะยัดฟึบฟึบฟึบเข้าไปข้างใน
อืม
หลักการเดียวกับบอลลูนบอลลูนใช้ฮีเลียม
อืม
จุดนะครับเพื่อทำความร้อนฮีเลียมเป็นก๊าซเบานะครับติดไฟง่ายฟูฟูฟูเข้าไปนะครับความร้อนก็จะดัน ขึ้นมาอยู่อัดอยู่ในนี้พอเมื่อมันถึงปริมาณได้ที่นะครับมันก็จะลอยขึ้นไปเองสู่ชั้นบรรยากาศ
โอ้
เมื่อเชื้อเพลิงหมดนะครับเหลือไฟหมดมันก็จะร่วงลงมามีกฎห้ามนะครับให้เล่นเฉพาะวันที่เป็นเทศกาลเท่านั้นเพราะมันเคยมีแล้วนะครับคุณผู้ชมเด็กๆอย่าซื้อไปเล่นเองหรือทำเล่นเองนะครับเพราะมันอันตรายมากคือเมื่อเชื้อเพลิงมันหมดมันก็จะตกสู่พื้นตามหลักกลศาสตร์ทั่วไป
แล้วก็ไหม้บ้านอะไรอย่างนี้เหรอ
แล้วก็ไปตกใส่หลังคาบ้าน
อ๋
แล้วก็ไฟไหม้บ้านเขาไปสร้างความเดือดร้อนให้เขาอีกครับ
อ
วันนี้สนุกสนานนะคะ ครบเลย ตั้งแต่ช่วงของการให้ความรู้ของตอนกลางวัน เรื่องทำกระทง
อืม
จนมาตะลุย
ช็อปชิมชิล
ถูก
ชอบชิมชิว
ในแบบจอย เหมือนเดิม
บ้า
คือในรายการเนี่ย พี่แฮกกับแป้งอ่ะชอบบอกว่าจอยเหมือนเด็กเหมือนเป็นตัวแทนของเด็กสมัยใหม่ที่ปัจจุบันนี้ไม่ค่อยออกจาก
เปล่าไม่ใช่เป็นตัวแทนของเด็กโง่ๆ
คือเป็นเหมือนเด็กรุ่นเนี้ยที่ไม่ค่อยได้ออกมาเที่ยวจริงๆหรืออะไรอย่างเงี้ยมาเนี้ย
คือเดี๋ยวนี้ความที่เทคโนโลยีทุกอย่างมันทันสมัยมากขึ้น
ถูก
จนทำให้เด็กไทยหลงลืมความเป็นวัฒนธรรมไทยหรือบางคนไม่ได้ลืมหรอกจำได้ท่องขึ้นใจเลยแต่ไม่เคยได้มาสัมผัสกับตัวเองวันนี้เป็นไงได้มาใส่ชุดพระทรงพระสิ้นไทยๆอะไรแบบนี้
เอาจริงๆแล้วจะเห็นหลายฉากมาที่เราถก
มันเดินลำบาก
เพราะว่ามันจะเดินลำบากคุณขานี่คือกลอุบายของคนสมัยก่อนเพราะอะไรความที่ผ้านุ่งแบบนี้มันจะแคบและยาวทำให้เราเดินลำบากเพราะว่าเขาจะทำให้เราเดินเรียบร้อย
อืม
คุณเคยได้ยินไหมว่ากุลสตรีไทยหัดเป็นผู้ดีเนี่ย
ถูก ไม่อยากเป็น
จะต้องคุณเข้าใจไหมคะหัดเป็นผู้ดีเนี่ยเขาจะเดินบนไม้กระดานแผ่นเดียวเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าสมัยก่อนใส่เป็นนุ่งสั้นเขาจะไม่สามารถเดินบนกระดานแผ่นเดียวได้เพราะเวลาเดินมันจะต้องเดิน
อืม ใช่แต่อันนี้เราจะเดิน
ใช่เพราะจอยเดินไงปกติจอยเดินยังไง เอาสมมติใส่กางเกงอ่ะเดินยังไงอ่ะเดินแบบไม่ได้ใส่ผ้าถุง
เก่งกัน มันไม่ได้แต่อันนี้มันติดไงมันก็ต้องเดินแบบเป็นอย่างเงี้ย
อ่ะ
ก็จะเดินสวยขึ้น
ง่ายๆ ถ้าสมมุติว่ามันเป็นกางเกงมันก็คนสมัยนี้ก็จะเดินเงี้ย ชัดเจน แต่พอเป็น <laughs> ใช่ไหมแต่พอเป็นผ้านี้ที่ทุกคนจะบอกว่า มันเดินยากเพราะว่าทำให้คุณจะต้องเดินแบบนี้ ตึง
ระมัดระวัง
เรียบร้อยขึ้นมาเห็นไหมคุณผู้ชม มันมีเหตุผลของมัน
ประเพณีครับขนบธรรมเนียมประเพณีจารีตและวัฒนธรรมใช้หลายคำมากนะครับขนบธรรมเนียมคือสิ่งที่ยึดถือปฏิบัติสืบต่อกันมา วัฒนธรรมประเพณีคือสิ่งที่ดีงามที่ชุมชนนั้นๆยึดต่อกันมา ประเพณีในแต่ละท้องถิ่นอีสานก็แบบนึงเหนือก็แบบนึง
อีสาน
นะครับกรุงเทพก็แบบนึงนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวล ถูกสร้างมาถูกคิดโดยกุศโลบายโดยกลอุบายของคนโบราณให้วัยรุ่นและคนรุ่นหลังอยู่ในกรอบศีลธรรมจริยธรรมอันดีนะครับเด็กๆอย่างเด็กรุ่นใหม่หรือแม้กระทั่งตัวผมเองน้องๆทุกคนในรายการพยายามบอกทุกคนว่าประเพณีไทยครับภูมิใจในความเป็นไทยภูมิใจในธงชาติไทยผืนนี้และภูมิใจในขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมไทยในแบบที่มันเป็นอยู่นะครับหลายๆอย่างวันนี้เราก็เห็นนะครับหลายๆอย่างที่เก่ามาเจอกับใหม่แล้วมันทำให้ผมรู้สึกว่า มันสามารถอยู่ร่วมกันได้นะครับมันสามารถอยู่ในที่ที่เดียวกันได้อย่างปกติ
ใช่แล้วค่ะ
นะครับ
เชื่อเถอะว่าวัฒนธรรมไทยสามารถประยุกต์ใช้ให้ทันกับสมัยได้ทุกที่ และนี่ค่ะ สิ่งดีๆที่ YES_I_AM มอบให้คุณสำหรับคืนนี้ค่ะ
คุณผู้ชมที่ต้องการติดต่อสื่อสารกับรายการนะครับสามารถแอดเข้ามาเป็นเพื่อนและพูดคุยกันได้ในสังคมเล็กๆของเราครับสังคมของ YES_I_AM ครับ Search คำว่า YES_I_AM ครับใน Facebook หรือใช้อีเมล address นะครับ search yes_i_am_hp@hotmail.com นะครับ search เข้ามาครับเพื่อร่วมเป็นเพื่อนกับเราและคุณผู้ชมที่ต้องการดูเทปย้อนหลังทุกๆเทปของเรานะครับใน YouTube นะครับ search คำว่า YES_I_AM 361ไม่ได้ใบ้หวยนะครับหลายคนถามว่าทำไมต้องมี361นะฮะบอกเลยครับว่ามันเป็นเลขนำโชคครับไปตีหวยกันก็ไม่เคยมีใครถูกนะครับ Search YES_I_AM 361ครับเข้ามาใน YouTube นะครับแล้วพบกันทุกๆคลิปนะครับที่มีนะครับ ขอเตือนคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามาดูคลิปรายการหรือเข้ามาคอมเมนต์ใน Facebook รายการของผมนะครับนี่คือ YES_I_AM ครับรายการที่บ่งบอกความเป็นตัวตนของผมและป่าแป้งอย่างชัดเจนที่สุดเพราะฉะนั้นจะคอมเมนต์อะไรช่วยใช้สมองคิดนิดนึง ว่าเหมาะว่าควรไม่และให้เกียรติผู้หญิงได้มากแค่ไหนนี่คือ YES_I_AM ครับครับพบกันใหม่ครับทุกวันศุกร์ครับ 23 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาครับทาง True Vision 72 Speed Channel ครับนี่คือรายการ Yes
Yes I am.
I Am
มาแล้วว้าย โอ้ยอย่าเพิ่งถ่ายสิหน้า ทำไม หน้าสดอีกแล้วอ่ะตาตา
คือจอย นัดกี่โมง
7 โมง
<laughs> แล้วตอนนี้กี่โมง
ก็เลยมา2 ชั่วโมงเองเว้ยหน้าสดอ่ะ
คุณผู้ชมแล้วหน้าสดด้วย แล้วมาสภาพไม่พร้อมทำงานด้วย
แล้วไป รองเท้านี่ limited นะหายากมาก